ยืนยันแล้ว iPhone รุ่นไหนไม่ได้ไปต่อ iOS18 บ้างนะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดเลยนะฮะ WWDC นะที่มีการปล่อยในฝั่งของ iOS รุ่นใหม่มาอย่าง iOS 18 มีฟีเจอร์นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราหลายๆคนเนี่ยว้าวกันบ้างหรือบางคนก็เฉยๆนั่นแหละ แต่หนึ่งอย่างที่ทำให้หลายๆคนนะครับรอลุ้นมากกว่าฟีเจอร์ใหม่นี่คือ iPhone รุ่นไหนไม่ได้ไปต่อนี่แหละเพราะว่าบางทีฉันถือ iPhone รุ่นนั้นรุ่นนี้อยู่ก็เกรงกลัวว่าเอ้ยไม่ได้ไปต่อแล้วยังไงจะต้องซื้อเครื่องใหม่ไหมเอ๊ะจะต้องเก็บเงินรอซื้อเครื่องใหม่เลยหรือเปล่านะครับอันนี้หลายคนกังวลมากๆและล่าสุด Apple ก็ได้ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามี iPhone รุ่นไหนที่ไม่ได้ไปต่อบ้าง ซึ่ง iPhone ที่ไม่ได้ไปต่อใน iOS18 นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ iPhone ที่อัปเดต iOS 17 ทุกรุ่นด้วยนะครับ คุณได้ไปต่อใน iOS 18 นะ ก็คือตั้งแต่ iPhone XS XS Max iPhone XR ขึ้นมานะครับ จนถึง iPhone 14 ได้ไปต่ออยู่นะฮะ ก็ถือว่า ปีนี้ Apple น่าจะใจดีมากๆนะทำให้รุ่นเก่าๆนะครับ อย่าง iPhone XS XR XS Max อย่างเงี้ยได้อัปเดต iOS 18 ไปด้วยนะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้าไป ได้ยังต่อชีวิตเพิ่มไปอีกหน่อยเผื่อคนกำลังเก็บเงินซื้อแล้วกลัวแล้วไม่ได้ไปต่อแล้ว ได้ไปต่ออีก 1 ปีนั่นเองนะครับผมก็ใช้งานต่อกันอย่างสบายใจได้เลยนะครับ ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆสนุกสนานกันไปเนาะแต่อันนี้บอกก่อนนะว่าถ้าบางทีเนี่ย Apple มักจะมีข้อแม้เล็กๆน้อยๆในแง่ของชิปนิดหน่อยว่าอาจจะไม่ได้ฟีเจอร์เต็มๆอย่างรุ่นพี่ที่เป็นชิปเร็วแรงรุ่นใหม่นะครับแต่ก็นั่นแหละเรื่องความปลอดภัยฟีเจอร์ทั่วไปอาจจะได้ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่ามาสรุปเร็วๆไวกับ iPhone รุ่นไหนที่ไม่ได้ไปต่อใน iOS18 บ้างนะครับผมเพื่อนๆใช้รุ่นไหนอยู่และได้ไปต่อกันอยู่ไหมยังไงก็แวะคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้ไปต่อแล้วนะยังคงไปต่อได้ใช้ยาวๆอีกกี่ปียังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปนะครับผมเกี่ยวกับ iOS 18 อะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมออกมาอีกเรื่อยๆแน่นอนยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันติดตามอาตี๋รีวิวได้ทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวให้มาอัปเดตให้เร็วๆก่อนเลยไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ